Hi ทุกคนวันนี้พามางาน Bangkok EV Expo 2024 มหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศภายในงานว่ามีรถรุ่นอะไรบ้าง มากันที่บูธแรก พบกับ Porsche รุ่น Taycan Cross Turismo รถสปอร์ตพลังงานไฟฟ้า 100%จาก Porsche เป็นคอนเซปต์แบบ 5 ประตูและช่องเก็บของสูงสุด 1,200 ลิตร ไฟหน้าและท้าย LED Matrix สวยมาก มาต่อด้วยค่าย GWM รุ่น Aura 07 ตัวนี้รุ่น Long Range ภายในเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้าน หน้าจอขนาด 12 นิ้ว คอนโซลรูปตัวทีหรูหราปนความน่ารัก และรุ่น Performance รุ่นนี้จะมีสีขาวเทาม่วงเท่านั้น ภายในหรูหรามาก มีปุ่มเพิ่มความแรงและเปลี่ยนเสียงการขับขี่ล้ำมาก มาต่อกันที่ BMW รุ่น i7 ไฟฟ้าล้วนรุ่นนี้หรูมากๆ เป็นหนึ่งในรถที่ประเทศไทยนำไปรับผู้นำ APEC ด้วยนะ แถมวิ่งได้ไกล 625 กิโลเมตร ดูค่ายเทสลากันบ้างกับรุ่น Model Y ทรง SUV ขนาดกลาง ภายในหน้าจอขนาด 15 นิ้วตัวเบาะปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมดเลย ภายในกว้างมาก พื้นที่วางสัมภาระได้สูงสุดถึง 2,158 ลิตร จุใจสุด ไฟท้ายแบบ light bar สวยมาก มาดูรถ EV ค่ายฉางอานรุ่น Deepal S07 กันบ้าง ตรงที่เก็บของคือกว้างมากๆ เหมาะสำหรับสายช็อป ภายในรถกว้างมากๆ แถมดีไซน์ยังเรียบหรูมากอีกด้วย ภายในว่าสวยแล้วภายนอกยิ่งสวยมากๆ สำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้ซื้อเป็นรถครอบครัวก็ถือว่าดีมากๆ แถมมีไฟท้ายแบบ LED วางยาวอีกด้วยหรูมาก หรือจะเป็นฮุนไดรุ่น Ioniq 5 ก็สวยไม่แพ้กัน ไฟหน้า Parametric Pixel สว่างมาก แถมยังมีเซ็นเซอร์รอบคันอีกด้วยภายใน ตกแต่งสไตล์แบบเรียบง่าย เน้นคุมโทนขาวเทา หรูมากๆ ขนาดจอยาว 24 นิ้ว และมีวงล้อโตๆขนาด 20 นิ้ว หรูเท่เตะตาล้ำสมัยมากๆ มีไฟท้าย Parametric Pixel สว่างมาก ภายในงานนี้ยังมีรถ EV อีกหลายรุ่นที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหารถ EV สามารถไปดูกันได้เลยสำหรับภายในงานนี้ ราคาดีมากๆ และโปรโมชั่นดีๆอีกเพียบ ภายในงานนี้ไม่ได้มีแค่รถยนต์ แต่ยังมีรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีกด้วย แต่ละบูธน่ารักมากๆ งานนี้มีตั้งแต่วันที่ 8-11 กุมภาพันธ์ ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ฮ.7 อย่าลืมไปดูกันนะ